หน้าช่องใครขึ้นเครื่องหมายอัศเจรีเหมือนคอมเมนต์นี้ ให้รีบจัดการช่องตัวเองด่วนๆ เพราะถ้าคุณปล่อยผ่านไปนั้น นั่นหมายความว่าอนาคตคุณกำลังจะโดนปิดช่อง เครื่องหมายสัญลักษณ์ตกใจที่ขึ้นแจ้งเตือนที่หน้าช่องของเพื่อนๆนั้น หมายความว่าช่องของคุณกำลังละเมิดกฎชุมชนอยู่ และละเมิดบ่อยจนใกล้จะปิดช่อง สิ่งที่เราจะต้องทำเมื่อเราเห็นเครื่องหมายตกใจที่หน้าช่องของเรานั้น 1. ให้รีบไปดูกฎชุมชนด่วนๆว่ามันมีอะไรที่มันอัปเดตที่เรายังไม่รู้บ้าง แนะนำว่าให้อ่านให้ละเอียดนะจ๊ะ 2. ให้ไปรื้อดูคลิปต่างๆที่ลงเอาไว้ในช่องของตัวเอง ว่ามีคลิปไหนที่สุ่มเสี่ยงต่อการละเมิดกฎชุมชนไหม ถ้ามีให้ไปซ่อนคลิปด่วน ไม่งั้นแล้วถ้า AI เขามาจับได้ทีหลังนะคะ เขาลบคลิปนั้น และเราก็จะโดนคะแนนละเมิดในช่องของเราด้วย เพราะต้องเล่าแบบนี้ก่อนประสบการณ์นี้ครูนอร่าเองก็เคยเจอตอนนั้นมีผู้ติดตามอยู่ประมาณหมื่นต้นๆนะคะ แล้วครูนอร่าก็ทำคลิปสอนเกี่ยวกับการใส่บัญชีธนาคารสำหรับรับเงิน TikTok Shop การลงทะเบียน การใส่ข้อมูลที่อยู่อะไรต่างๆพวกนี้ครูนอร่าแบบปล่อยคลิปไปแบบเป็นระยะแบบเป็นหลักเดือนแล้วอะแล้ว AI มันมาจับตามได้ทีหลังทีละคลิปครูนอร่าก็โดนปิดไปทีละคลิป พอครูนอร่าเริ่มโดนปิดแล้วก็เริ่มมีเครื่องหมายอัศเจรีอยู่ที่หน้าช่องครูนอร่าก็เริ่มแบบเฮ้ยมีคลิปไหนที่มีความเสี่ยงอีกบ้างครูนอร่าไปกดซ่อนคลิปเลย ซึ่งคลิปที่ครูนอร่าสอนเกี่ยวกับข้อมูลต่างๆพวกนี้ครูนอร่ามีการเซ็นเซอร์ข้อมูลเอาไว้แล้วนะ แต่ก็โดนจับอยู่ดี ซึ่งระหว่างนี้ถ้าเครื่องหมายมันยังอยู่ที่หน้าช่องของเราให้ระวังการลงคลิปให้ดีๆ ที่ไม่แนะนำให้ลบคลิป เนื่องจากว่าถ้าเราลบคลิป AI ก็จะจับได้ว่าช่องของเรามันมีความผิดปกติจนเราต้องลบคลิปออกไป ซึ่งมันก็จะส่งผลต่อยอดวิวของเราในคลิปถัดๆไป ดังนั้นทางที่ปลอดภัยคือซ่อนคลิป เปลี่ยนจากสาธารณะเป็นเฉพาะฉัน เดี๋ยวคลิปนี้จะสอนวิธีการซ่อนคลิปนะสำหรับมือใหม่ที่ยังไม่รู้ และจะสอนวิธีการเข้าไปดูกฎชุมชนนะคะ ว่ามันเข้าไปดูตรงไหนบ้าง ให้ไปที่ขีด3ขีดมุมบนขวามือนะคะ เลือกการตั้งค่าและความเป็นส่วนตัว จากนั้นสไลด์ลงไปให้เจอคำว่าข้อกำหนดและนโยบายค่ะ หลังจากนั้นกดไปที่หลักเกณฑ์สำหรับชุมชน หน้านี้นะคะก็แนะนำให้ทุกคนนะคะ ไปอ่านทีละหัวข้อเลยนะคะ เขาอธิบายไว้ค่อนข้างละเอียดมากๆครูนอร่ายกตัวอย่างอันนี้คือความเป็นส่วนตัวและความปลอดภัยนะคะ กดอ่านรายละเอียดให้หมดนะคะ ข้อมูลเพิ่มเติมตรงนี้ กดไปปุ๊บ มันก็จะขยายออกมาให้เราเห็นได้เพิ่มมากขึ้นว่าเขาไม่อนุญาตอะไรบ้าง รวมถึงหัวข้อต่างๆนะคะ ให้เพื่อนๆไปดูกันนะ เราจะได้ไม่โดนปิดช่องนะคะ ต่อไปวิธีซ่อนคลิปนะคะ ให้เรากดมาที่คลิปที่ต้องสงสัยของเรานะ แล้วกดที่จุด3จุดมุมล่างขวามือนะคะ สไลด์ไปให้เจอคำว่า การตั้งค่าความเป็นส่วนตัว แล้วเราก็จากเดิมที่เป็นสาธารณะทุกคนนะคะ ก็เปลี่ยนเป็นเฉพาะฉัน อันนี้คือวิธีการซ่อนคลิปนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆ อย่าลืมกดแชร์แบ่งปันคลิปนี้ออกไปด้วยนะคะ